Actually, good to that. Ooh, that don't mess. wanna sleep in, cause I got something to prove I gotta take what I hate and finally make a move I think of you and all the shit you don't do Well I'ma make hell it that I don't become you I Have no regrets, yeah, outside of my chest I'll never forget what it's like to be Go watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let like my mind. Them with tattoos, so you can't see. Knew it from the start. You had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this. อ l a s สติกช็อปรับเติมเกมออนไลน์เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋าขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็วมีทั้งระบบ U ID และ ID Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยไม่มีรีฟันร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับสวัสดีครับคลิปนี้พาทุกคนมาทําแนวทางการอัพวานบิสตาก้าครับหลายๆช่องคงจะอัพไปแล้วหลายๆช่องคงจะทําแนวทางการอัพไปแล้วนะแต่คลิปนี้ผมจะนําเสนอตามแนวทางของ f o r Fun Channel ครับ สำหรับไอดีนี้ต้องขอบคุณน้องรันจากจังหวัดปัตตานีครับที่ให้ยืมไอดีมาทําแนวทางกันอัพวันบิสซาก้านะครับขอแนะนาอยากเป็นหากการครับวันบิสซาก้าอายุ25ปีสูง183เซนติเมตรเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษปัจจุบันค้าแข่งอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแบ็กขวาสายเกมรับทุกคนร่างนี้มาในแพ็คของข e ัพเซเลคชั่นอีฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพวอลลุ่มโฟแพ็ก4แล้วนะครับตำแหน่งที่ถนัดคือแบ็กขวา แต่จับไปเล่น RMF ก็พอได้อยู่นะแต่ค่าพลังตกนะครับเพลย์สไตล์เป็นแบ็กสายเกมรับครับ Defensive f u l l b a c กก็คือรับจัดจานั่นเองแน่นอนครับทีมเพลย์สไตล์90นะทุกเพลย์สไตล์ครับไปดูฟอร์มการเล่นการใช้เท้าข้างบรรนัดใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลาง2เต็ม4ครับฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่าความฟิตยอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง2เต็ม4ครับวันวิสากาถนัดขวานนะเท้าซ้ายใช้บ้างเป็นบางครั้งครับ ไปดูสกิล3สกิลแรกเป็นสกิลเลี้ยงบอลครับดับบเ d ล u ั l ช็อ t เทิร์นคั c บีไฮ h ์เทิร์นและสกิลต่อมาเป็นสกิลเกมรับครับ Man Marking สกิลตัวประกบครับอินเตอร์เซปชั่นสกิลย่างบอลบล็อกเกอร์สกิลบล็อกลูกยิงหรือดักบอลนั่นเองครับสไลดิ้ง g ทคเ k ิลสกิลสไลด์บอลครับโควบติกเคลียร์เกรลูกท้ายากและไฟ g h t i n g s p ิ r i t สกิลนักสู้ครับร่างนี้ถ้าจะเปิดเพิ่มแนะนําเปิดสกิลไล่บอลครับเทคแบ็ c แล้วก็สกิลหม่งบอลเฮดดิ้งครับ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะมีสกิลเกมลับอยู่หลายสกิลแล้วนะครับสกิลประกบมีแล้วแจ้งบอลมีแล้วบล็อกลูกยิงมีแล้วสไลดิงมีแล้วเพลยลูกขายากก็มีแล้วไฟติ้งสปิริตก็มีแล้วนะครับก็แนะนําสกิลมงบอลแล้วก็สกิลเทคแบ็กครับเทคแบ็กก็คือไล่บอลนะครับมาครับสำหรับร่างนี้้องรันเปิดได้แล้วนะครับเราจะไปอัพกันเลย มาครับสำหรับวันวิสก,ก้าจะใช้เทนนิสโปรแกรม68,300แต hm, ้เตมและจะได้6กเิบนพอยต์กลับมาครับมาจัดวันนี้ผมมี4แนวทางกันอัพที่จะนำเสนอไปดูกันแนวทางแรก ถ้าเรากดอโตโอัพจะได้8 4 8 12 4แปนะครับในทางนี้จะไม่เหลือโปรเกชั่น o พ n นะทุกคนโอ้อรวมอยู่ที่92ลงทีมได้94นะครับไปดูข้าพลังด้านในครับเกมลุกค่อนข้างต่ำนะ63การของบอลเลียบบอล6ก72บ9ก็ดสา็ต่ำอยู่แล้วเนาะส่งสั้นส่งยาวครับ 68-73ค่อนข้างจะต่ำนะพึ่งพาไม่ค่อยได้ครับเปิดบอลไม่ค่อยแม่นนะส่วนฟินิชชิ่งกับลูกมงต่ำอยู่แล้วครับ51-58ลูกตั้งเตะ53ลูกปั่นโค้ง62คงไม่มีใครเอาวันดิส้าไปเล่นลูกตั้งเตะนะครับไปดูเกมรับปฏิกิริยาเกมรับ75การยิงบอล92ความดุด้น88และการช่วยเกมรับ83ครับ อยู่ในเกณฑ์ดีนะดูแต่ดูค่าพลังแล้วมันครึ่งๆกลางๆเนาะไปไม่สุดครับส่วนสปีดสปีดดีมากครับเร็วมาก99สปีดต้น89ยังไปไม่สุดนะคิกกิ้งพาวเวอร์77อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับกระโดดค่อนข้าง,งต่ำนะ67ความแข็งแกร่ง73อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับบาลานซ์78สตาบิน่า89ครับสตาบิน่านี่เล่นได้ทั้งเกมแน่นอนครับข้าหัวไม่ สีแดงนะลูกศรไม่แดงเนาะโอเคแนวทางนี้ลงทีม um ได้94นะถึงแม้ว่าออจะสูง92 <li ens> ก็ตามครับอัพแค่2แต้มนะ <li ens> โอเคไปดูแนวทางที่2ครับเคลียร์ไปก่อนตรงนี้มันมันยังไม่สุดเนาะมันค่าพลังดูครึ่งคึ่งกลางๆยังไงไม่รู้เนาะ <S <S 2> <S 2> ไปดูแนวทางที่2ครับแนวทางที่2ลงทีม um ได้9 4เหมือนกันทุกคน 3 4 9 12 40พาสซิ่ง3ดริบบิง4เด็กเทเลตี้เลูเบอร์บรี่สเตนสิบสครับอาเลียนสเตนสี่และด okay. ีฟิดิ้ง10โอเคเน็ตทางนี้จะไม่เหลือโปเกชันพอยทให้นะครับมาไปดูข้าวพลังด้านใน โอ้เอารวมอยู่ที่91นะแต่ลงทีมได้94ครับเกมลูกค่อนข้างต่ำอยู่แล้วเนาะ64การคมมอมยลิ่มบอลหกบเบอง66 72 69ครับส่งสั้นส่งยาวก็ต่ำนะ63 68แนวนี้สายเกมรับไม่ต้องอัพในการเติมเกมลูกเนาะฟินิชชิงครับแน่นอนครับต่ำอยู่แล้ว51 58นะลูกเซตพีทห้สลูกปั่นโค้ง62ิไปดูเกมรับครับปฏิกิริยาเกมรับ77 การเย้งมน94นะความดูดัน90และการช่วยเกมรับ85ครับไปดูสปีดมาสปีด99สปีดต้น90ทุกคนได้สปีดต้นเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ90นะเมื่อกี้เป็น89อยู่เนาะขึ้นมา1แต้มเป็นสีเขียวเข้มครับสวยๆเลยคิกกิ้งพาวเวอร์77กระโดด67ความแห่งแก่ง73บาลาน 79และสตารบินา79เท่าเดิมครับจะได้สีเขียวเข้มมา4อย่างนะสปีดและสปีต้นแล้วก็เย่ยงบนความดุดันนะครับ4อย่างนะแนวทางนี้แล้วผมอรวมอยู่ที่91ลงทีมได้ประมาณ94ครับไปดูแนวทางต่อไปแนวทางที่3 4 4 9 12 6 8 p า s ซ i n g 4, ริบิง 4, เด็กเทลตี้ 9, โลโบ่เบดี้สน 12, อ l ลนส 6, เน้นความแข็งแกร่งหน่อยครับและเกมรับดิฟฟิแป8ครับในทางนี้จะเหลือ1โปเกชชั่นพอยไว้ให้ลงทีมเสไต์เป็นตันที่9 9นะครับ ไปดูค่าพลังด้านในโอ้รวมอยู่ที่91นะลงทีมได้94ครับแนวทางนี้เกมลุก64การคอมมอนเลมอน66 72 69สงสั้นสูงยาว64 69ฟินิชิ่ง51ลูกมง60ลูกตั้งเตะ53ลูกปันโค้ง62ไปดูเกมรับครับเกมรับ75การยิงมอ92พอมดุดัน88 และการช่วยเกมรับ83ครับในวทางนี้สปีด99สปีดต้น90นะคิกกิ้งพาวเวอร์77กระโดด69ความแข็งแกร่ง75บาลานซ์79และตาบินา89ครับในทางนี้จะเหลือโปเกชชั่นพอยต์1แต้มในการลงทีมเพรสไตล์ครับใครอยากได้ทีมเพรสไตล์ตัน99ก็จัดไปในวทางนี้นะแต่ค่าพลังมันยังไม่สุดเนาะมันแบบครึ่งๆกลางๆหน่อยนะครับเกมรับ สปีดก็สปีดก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะโอเคครับ99แล้วเนาะตันละไปดูแนวทางต่อไปครับกี่แนวทางแล้ว19 13 50ดิบิดฟิ้งหนึ่งเอ็กซ์เทอร์บบรเตี้เก้าโรเบอร์บริสตินสิบสามอเรียนงสเตนห้าและดิฟฟิ้ง 10ครับโอเคแนวทางนี้จะไม่เหลือโป s i t ั o นพอยต์ให้ลงทีมเพลย์สไตล์นะครับไปดูข้าพลังด้านในโอโอรวมอยู่ที่91นะลงทีมได้ประมาณ93ครับมาขออนุญาตข้ามเกมลุกไปเลยเนาะ60กว่าทั้งหมดครับการของโอลเลี้ยงบอลก็60กว่านะสูงสักสูงยาว60กว่าไปเน้นที่เกมรับครับเพราะว่าเนวทางนี้เป็นนักเตะสายเกมรับเนาะปฏิกิริียเกมรับ77การยิงบอล94ความดุดัน90 การช่วยเก็บรับ85ครับการยืนตัวหน่งนะแล้วไปดูสปีดทุกคนสปีด99สปีดต้น90คิกิ้งพาวเวอร์เ8ความแข่งแก่ง74บาลานซ์79และดูสตาร์บีน่าครับได้สีเขียวเข้มมาขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะ90สรุปแล้วแนวทางนี้จะได้สีเขียวเข้มอยู่5อย่างนะสตาร์บีน่า1ละความเร็วและสปีดต้น2 3แล้วนะแล้วก็เก็บรับครับ แย่งบอล94สีละแล้วก็ความดุดันอีก90นะครับเป็น5อย่างนะ1 2 3 4และก็5นะครับนี่แนวทางนี้ได้5อย่างนะโอร,รวมอยู่ที่91ลงทีมได้93ครับแต่ถ้าใครจะเอาไปาลงทีมเพลย์สไตล์สักถึงแต้มก็ลดตรงที่ดิบวิ้งนะแต่ว่าโอเอรรวมจะลดเหลือ90ลงทีมได้ประมาณ92นะครับประมาณนี้เนาะไปดูแนวทางสุดท้าย ไม่รู้ว่ากี่แนวทางแล้วเนี่ยสี่แล้วมั้งแนวทางสุดท้ายเจ้าของไอดีน้องรันชอบใจสิ่งนี้ครับ9 8 4 15รับจา่าจ๋าครับไปดูเด็กเทอร์ตี้เก้าโรบอร์ิสเทนแปดไหนๆก็มาสายเกมรับละอเริอันสเตนสี่และดีเฟนดิ่งสิบห้าครับ เราจะเหลือหนึ่งแต้มโปรเกชั่นพอยไว้ลงทีมเพลสไตล์เป็น99นะมาโอรวมอยู่ที่90ลงทีมได้ประมาณ92ครับเกมลุกผ่านไปเลยเนาะการของบองเลียงบอลก็ผ่านนะครับส่งซ่าส่งยาวก็ผ่านนะ60กว่าทั้งหมดครับฟินิชจิ่งไม่ต้องพูดถึงลูกปัน่นโค้งลูกเซตพีดไม่ต้องพูดถึงครับไปดูเกมลับกันเลยเขียวปป๊ดปฏิกิรยาเกมลับ82การแย่งบอล9 9ครับความดุดัน95 และการช่วยเกมรับการยืนตำแหน่ง90ครับทุกคน3าเต้ม3หลอดสีเขียวเข้มแล้วนะเดี๋ยวไปดูด้านล่างครับความเร็วลดลงจากเมื่อกี้นะเน้นเกมรับครับสายนี้สปีด95สปีดต้น90คิคกกิ้งพเวอร์73กระโดด67ความแข็งแกรง73บาลานซ์79และสตาบิน่าเหลือ85ครับถึงจะเหลือ85แต่ลงทีมได้90นาทีแน่นอนเพราะว่า แปดสิบกวนี่ไม่หมดครับเน้นสายเกมลับอยู่แล้วโอเคแนวทางนี้โอ้เอารวมอยู่ที่90นะแล้วเราจะได้สีเขียวเข้มอยู่ที่1 2 3 4และ5ครับ5อย่างสีเขียวเข้มประมาณนี้ใครชอบสายเกมลับก็จัดไปแนวทางนี้นะครับแต่ถ้าใครชอบสายความเร็วก็ไปแนวทางเมื่อกี้เนาะโอเคแนวทางนี้มีโปรเจคชันพอยต์เหลือให้1แต้มนะ ดูอีกทีครับอ่ะแจ้งบอล99ครับมีแบ็คคนไหนแจ้งบอล99ได้บ้างจัดมาหน่อยให้นำหน่อยครับโอเคใครชอบใจสิ่งนี้ก็จัดไปนะครับขอคนละหนึ่งซับหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทีมเพลย์สไตล์99ยังไม่รู้ว่าน้องรันเล่นแนวทางไหนเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ถามเลยว่าเล่นแนวทางไหนนะหนึ่งแต้มในการลงทีมเพลย์สไตล์ครับ จะเลือกสไตล์ไหนก็ได้99หมดเลยครับเก็บไปให้น้องรันอัพก็แล้วกันนะครับพิกคา์เตอร์99นะหนึ่งแต้มลงได้ทุกเทส์สไตล์ครับไม่โอเคไปดูการลงทีมตรงนี้ฟูลทีมแมนยูลงทีมได้90เพราะว่าทีมเทสสไตล์ยังไม่ตันร้อยเนาะเดี๋ยวขอไปลงอีกที่ทีมที่ตันร้อยแล้วกัน โอเคตรงนี้แล้วกันเนาะแถ่นี้นะครับตัน้อยแล้วนะขอแทกหน่อยมันบิสคาอ่ก,ก้าอ่ะ92ครับเหลือหนึ่งโปรกเกชันพอยต์ให้ลงทีมเทสต์ไปนะครับโอเคทุกคนคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับคลิปนี้ต้องขอบคุณน้องรันอีกครั้งหนึ่งเจ้าของไอดีจากจังหวัดปัตตานีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครยังไม่ได้กดซับฝากกดซับกดไลค์ผมด้วยนะครับ For Fun Channel ผมทําได้คุณก็ทําได้ไปก่อนล้วครับสวัสดีครับบาย